เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเดินตลาดสำเพ็งหลังคลายล็อคดาวน์นะ ว่าร้านค้าเนี่ยเริ่มเปิดกันแบบเต็มที่แล้วนะคะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็จะมีแผงลอยเยอะนะคะ แล้วก็ร้านค้าแบบว่าเป็นร้านหลักๆเนี่ยก็จะปิดเยอะนะคะ คนก็เริ่มกลับมาเดินเยอะมากขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ มีทั้งสะพายข้างคาดเอวเนาะ อ่า ส่วนร้านนี้ก็จะเน้นขายของโชว์นะคะ ค่ะ ช่วงนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ จะเยอะช่วง เอ่อ ด้านกิฟต์ช็อปเนาะ อันนี้เราพาเดินมาเส้นเดียวกับรอบที่แล้วเลยนะ สังเกตได้ว่าแบบร้านค้าแบบมาเต็มมากค่ะ เปิดกันแบบครบจริงๆค่ะ ซ้ายมือนี้เป็น สิบ บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นของกรุบกริบ อันนี้เป็นกิฟต์ติดผมนะคะ ของกินเนาะ เราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ และแน่นอนนะคะ สำหรับในแหล่งชุมชนอย่างนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกคนต้องใส่แมสนะคะ ในการเดินตลาดสำเพ็งนะคะ อ่า ซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นดุกดิกนะคะ พี่บองกับ Squid Game นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเนาะ สะพาย มีหลากหลายแบบเลย ซ้ายมือด้านหน้าก็จะเป็นคอนด็อกนะคะ อืม อันนี้ร้านขายตุ๊กตาค่ะ อ่ะ ตอนนี้มาถึงสี่แยกแล้วนะคะ ทางนี้ทางจะไปท่าน้ำนะคะทุกคน อันนี้เป็นสี่แยกธนาคารกรุงเทพในสำเพ็งค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินออกทางคิคุย่านะคะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นร้านขายพวกกิฟต์ช็อปเยอะนะคะ คนก็จะแบบแน่นๆหน่อยนิดนึงนะคะ เป็นแมสนะคะ เป็นสินค้าที่ยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะ ขวามือนี้เป็นร้านของเล่นค่ะ อ่า ก็จะมีแผงลอยตั้งนะ อันนี้เป็น อ่า ร้านขายพวกยาทาเล็บนะคะ กิฟต์ยี่สิบบาทจ้ะ อ่า สินค้ายอดฮิตเหมือนเดิมค่ะ ส่วนข้างหน้าขวามือนะจะเป็นร้านแต่งของปีใหม่เนาะ บริษัทไหนจะจัดงานหรือ เอ่อ จัดงานในช่วงคริสต์มาสนะ ก็มาซื้อมาช็อปร้านนี้ได้เลยจ้ะ ลุงซันต้าเต้นอยู่ด้านหน้าเลยนะ โซนนี้ก็จะเน้นเป็นพวก gift shop นะคะ กิ๊บผูกผมนะคะ โบกระเป๋าของจุกจิกนะคะ ของน่ารักน่ารักสาวๆน่าจะชอบนะคะ พวกประดับตกแต่งต่างๆนะคะ เดินเพลินๆกันไปเลยค่ะ วันอาทิตย์คนจะเดินเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ อ่า อันนี้เป็นร้านขายผ้าขนหนูค่ะ ต่างหูนะ ช่วงนี้โซนนี้ก็จะเป็นพวกต่างหูนะ ของกิฟต์ช็อป ที่คาดผมนะคะ โบ แล้วก็พวกขวดใส่แอลกอฮอล์นะคะ พวกของแฟชั่นต่างๆนะคะ จะอยู่โซนตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นตุ้มหูนะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะออกไปทางคิคุย่านะคะ ก็จะออกถนนใหญ่แล้วเนาะ คนแบบแน่นมากค่ะ กลัวไหมล่ะคะโควิด อันนี้ร้านน้ำค่ะ อือฮึ อืม ใกล้ๆจะทางออกนี่คนจะเยอะมากเลยนะคะ หนาแน่นมากๆเลยค่ะ อ่ะ สายคล้องแมสนะคะ โบผูกผมนะคะ เส้นละสิบห้าบาทนะคะ ราคาส่ง อ่า วิกผมก็มีนะคะ สายคล้องแมสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขวดใส่แอลกอฮอล์นะ สำหรับพกพาค่ะ รุ่นนี้ขายดีมากๆ เครื่องเงินก็มีนะคะ ขวามือนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านที่แบบ เอ่อ โมชิโมชินะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ คือของในร้านนี้น่าใช้มากๆเลย เบ็ดเตล็ดนะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันจ้ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ กระเป๋านะคะ ใส่เศษเงินเนาะ เล็กๆกรุบกริบ ตุ๊กตาก็มีนะคะ สามชิ้นก็ได้ราคาส่งแล้วนะคะทุกคน ใครว่างก็ลองแวะเข้ามาช้อปปิ้งกันได้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นร้านของโมชิโมชิทั้งล็อกเลยนะคะ ซ้ายขวากันเลยทีเดียวของคือแบบแน่นมากค่ะ เดินกันเพลินๆไปเลย แปรงสีฟันก็มีนะทุกคน ช้อนทานอาหารนะ ช้อนส้อม แล้วก็ข้างหน้านี้เป็นครีมทามือนะคะ คือแบบอันนี้คือเหมือนแบบเหมือนต่างต่างประเทศเลยอะค่ะ เกาหลีเลยนะทุกคน แพคเกจจิ้งนะเหมือนเป๊ะเลยค่ะ สุดทางแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งซ้ายมือบ้างนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถุงเท้านะคะ รองเท้าแตะนะ เบาะรองนั่ง ก็มีนะคะ อืม ของเพียบจากของเพียบ แล้วก็ด้านหน้าซ้ายมืออันนี้จะเป็น เอ่อ ถุงผ้าเนาะ แล้วก็กระเป๋าจัดระเบียบนะคะ ส่วนอันนี้เป็นร้านแต่งของปีใหม่เนาะ ใครกำลังจัดงานมาช้อปปิ้งได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือคิคุย่าค่ะทุกคน ซ้ายมือนี้เป็นร้านกล้วยปิ้งนะคะ ใครชอบก็มากินได้จ้ะ อ้าว ถึงแล้วค่ะ คิคุย่าจ้า รถก็หนาแน่นเหมือนกัน คนก็หนาแน่นนะคะ ส่วนขวามือนี้เป็นร้านปลาหมึกย่างนะ ใครสามารถมากินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปซอยนู้นกันดูนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนข้ามไปดูฝั่ง เอ่อ พาหุรัตน์นะ ว่าคนแน่นขนาดไหนนะคะ ฝั่งตรงข้ามคิคุย่านะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายถุงพลาสติกนะคะ ทั้งแถวเลยค่ะทุกคน ส่วนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งพาหุรัตน์นะคะ คือคนจะแบบหนากว่าฝั่งนู้นอีกค่ะ คุณเห็นไหมคะ โอ้โห แบบแน่นๆเลยค่ะ ซ้ายขวาส่วนฝั่งนี้สังเกตนะคะ จะมีแผงลอยเยอะนะคะ จะขายพวกกระเป๋านะคะ ผ้าขนหนู ผ้าห่มนะคะ แล้วก็พวกแมสนะคะ ของเบตเตอร์เลต กิฟต์ช็อปต่างๆนะคะ ก็จะเยอะนะ โบกิฟต์ผูกผมอะไรก็มีค่ะ สายคล้องแมสก็มีค่ะ ชุดนอนนะคะ โอ้โห คนนี่แบบมหาศาลมากๆค่ะ ตุ๊กตาดุกดิกยอดฮิตนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอพาเที่ยวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ